พรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันงานเหมือนจะง่ายเพราะวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ถ้าลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถเบิกสกอร์แรกได้เร็วบอกเลยแหละครับว่าเป็นแรงกดดันมหาศาลแน่นอนสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพรีวิวก่อนเกมนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้าเทียบกับฟอร์มทั้ง2ทีมในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นฟอร์มดีกว่ามากๆเลยนะครับเพราะวูล์ฟแฮมป์ตันในตอนนี้เนี่ยเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นจากการเล่นทั้งหมด5เกมก่อนหน้านี้อีกทั้งยังแพ้3เกมรวดอีกทุกรายการนะครับแล้วก็กุนซืออย่างแกรี่โอนิลนั้นก็อยู่ในสถานะนะครับก็คือเตรียมโดนปลดแล้วล่ะหากยังพ่ายแพ้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเจาะรายละเอียดต่างๆมากมายเราไปดูตัวที่คาดนะครับจากเว็บ WhoScored ก่อนแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมีสอดแทรกในความคิดของผมด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น14 บาทหรือรายเดือน59 บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก60 วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจแอดไลน์ Berry PM ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry PM หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยเราไปเริ่มต้นนะครับที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับโดยวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นจอห์นสโตนแบ็กซ้ายเป็นแอดนูริกองหลังคู่นะครับเป็นดอสันยืนคู่กับบูเอโน่นะครับแล้วก็แบ็กขวาเป็นเซเมโดปีกขวานะครับเป็นเบเลกาสนะครับกองกลางคู่เนี่ยเป็นอันเดรยืนคู่กับโกเมสปีกซ้ายนะครับเป็นคุนย่ากองกลางตัวลุกนะครับเป็นเลมิน่าจริงๆก็ไม่เชิงกลางลุกหรอกเป็นแบบว่าฟิลมิดฟิลตัว box to box มากกว่านะแล้วก็หน้าเป้านะครับเป็นลาเซนซึ่งจากตัวผู้เล่นนะครับถามว่านักเตะคนไหนที่ดูน่ากลัวที่สุดเลยนะครับสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นสำหรับผมนะก็จะมองว่าเป็นคุนย่านะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่มี skill การเล่นที่ดีมากๆเลยนะครับคือแบบว่าโอเควูล์ฟแฮมป์ตันฟอร์มอาจจะไม่ดีแต่นะครับก็ต้องระวังไว้หรือเลมิน่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะครับเป็นมิดฟิลด์ box to box ที่มีพละกำลังในการเล่นและยังมี skill การลากเลื้อยที่ดีด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ควรระวังเลยสำหรับลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูนั้นเป็นอลิซอนเบเกอร์แต่โดยส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ใช่อลิซอนหรอกก็น่าจะเป็นเคเลเฮอร์นะครับเพราะว่าอลิซอนเนี่ยดูเหมือนว่าการบาดเจ็บของเขานั้นยังไม่ได้ดีขึ้นน่าจะยังไม่สามารถลงได้แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองหลังคู่เป็นโคนาเต้ยืนคู่กับฟานไดแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันกองกลางเบอร์6 2คนนั้นน่าจะกลับมาใช้นะครับกาเฟนแบกกับแม็กลิสเตอร์เหมือนเดิมเพราะว่าได้พักเต็มๆเลยนะครับสำหรับกาเฟนแบกส่วนแม็กลิสเตอร์นั้นก็มีลงมาในครึ่งหลังนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรปีกขวานั้นเป็นซาร่ากองกลางตัวรุกเป็นโดมินิกโซบอสไลอันนี้ก็พักเต็มเกมเลยนะครับปีกซ้ายลุยดิอาร์ตถึงแม้ว่ากักโปจะฟอร์มดีก็ตามดีเถอะแต่ถ้าด้วยตามฟอร์มในตอนนี้ยังไงดิอาร์ตก็ต้องตัวจริงก่อนนะครับแล้วก็เพิ่งพักเต็มๆมาในเกมที่แล้วหน้าเป้าเป็นดาวินนูนเยสแต่ถ้าด้วยส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นโจต้าเพราะว่านูนเยสนั้นได้ลง2เกมเต็มมาแล้วใช่ไหม เกมนี้นะครับก็น่าจะให้โจต้าได้ลงนะครับโจต้าได้ลงจริงๆนะเกมที่แล้วฟอร์มดีด้วยยิงไป2เม็ดแต่นะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกซึ่งไอ้ถูกเปลี่ยนตัวออกผมว่าอาร์เนอร์นั้นก็เปลี่ยนตัวออกนะครับเพื่อต้องการให้โจต้านั้นได้มาลงเล่นตัวจริงในเกมนี้และถ้ามองจากการเล่นนะผมว่าโจต้านั้นน่าจะรับมือได้ดีนะครับกับแผงกองหลังวูล์ฟแฮมป์ตันมากกว่านะครับเพราะว่าความใช้ skill ในการเล่นนะครับแล้วก็มันสมองของโจต้านั้นเนี่ยน่าจะพลิกแพลงหลายจังหวะเลยทำให้นะครับแผงรับของวูฟนั้นไม่สามารถจะรับมือในตัวของลิเวอร์พูลได้ซึ่งถ้าดูจากสถิติหลังเกมนะครับบอกเลยแหละครับโอ้โหวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นงานยากเลยนะก็คือเจอลิเวอร์พูลมา13 ครั้งแพ้ไปถึง11 ครั้งลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไป11 ครั้งเลยด้วยกันนะและก็วูล์ฟแฮมป์ตันนั้นนะครับ8เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นแพ้ไปถึง7 เกมนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ฟอร์มดีนะครับเพิ่งเก็บชัยชนะได้3เกมติดนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกแล้วก็คาราบาวคัพเกมล่าสุดก็จริงๆแล้วอย่างที่พวกเรารู้แหละครับว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่ชอบเจอนะครับทีมที่เล่นเกมรุกนะครับถึงแม้วูล์ฟแฮมป์ตันนะสถานการณ์ในตอนนี้จะไม่ดีนะแต่วูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยด้วยมาตรฐานนะครับหรือว่าการเล่นของทีมโดยปกติแล้วเป็นทีมที่เล่นเกมรุกมากกว่าจึงทำให้ทีมนั้นเนี่ยการที่จะมาเลือกเล่นเกมรับนะครับกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะว่าไม่ใช่งานถนัดของตนเองแต่ถ้าเล่นเกมรุกเนี่ยมีสิทธิ์นะครับโดนลิเวอร์พูลแน่นอนโดยเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นก็คงจะต้องเล่นนะครับในรูปแบบเดิมคือค่อยๆเล่นค่อยๆต่อบอลกันไปนะครับและตอนนี้มันเหมือนมีไม้ตายใหม่มาแล้วสำหรับลิเวอร์พูลถ้าอีกฝั่งหนึ่งนั้นพยายามไล่ press นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ศัตรูนั้นพยายามไล่ press ลิเวอร์พูลมาตลอดเลยเพราะว่ารู้แหละครับว่าแผนของอาร์เนอร์นั้นค่อยๆจ่ายบอลสั้นๆนะครับจากหลังเข้าสู่แดนกลางนะครับคือจ่ายบอลสั้นๆพวกเขานั้นก็พยายามไล่ press สูงแต่ลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการแก้แผนตรงนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือให้กองหลังไม่ว่าจะเป็นโคนาเต้หรือฟันไดนั้นโยนยาวข้ามไปให้กองหน้าเลยนะครับแต่หลักๆเนี่ยหลังๆเห็นว่าโคนาเต้นั้นจะสามารถโยนยาวได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งอันนี้เป็นไม้ตายในการแก้การไล่ press เลยและลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถทำได้ดีด้วยนะครับก็คือสามารถจัดการนะครับอีกฝั่งหนึ่งได้จากการเล่นของตนเองซึ่งในเกมนี้ถามว่าใครนั้นนะครับน่าจะถูกจับตามองนะครับว่าจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับโดมินิกโซบอสไลเพราะตลอดหลายเกมที่ผ่านมาโซบอสไลนั้นอาจจะมีการไล่ press ที่ดีนะครับแต่เรื่องการยิงหรือการตัดสินใจในการจ่าย key pass อะไรต่างๆนั้นก็ยังนับได้ว่านะครับทำยังได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่โชคดีด้วยแหละที่เอเลียสบาดเจ็บไปจึงไม่ได้มีใครนั้นมาแย่งตำแหน่งแต่จากเกมล่าสุดนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับจะเห็นว่าอาร์เนอร์นั้นพยายามปรับเปลี่ยนนะครับก็คือให้เคอร์ติสโจนนั้นลองไปเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกซึ่งปรากฏว่าเคอร์ติสโจนนั้นก็สามารถเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเทพเลยนะแต่ก็ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าต้องการมาลองดูแหละว่าสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใช้โซสไลด์ได้ทั้งเกมอยู่แล้วมันก็ต้องมีการพักบ้างนะครับส่วนเกมนี้เนี่ยทีเด็ดที่สำคัญของลิเวอร์พูลผมมองว่าจะเป็นซาร่ามากกว่านะซาร่านั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจะกลับมายิงได้และเกมที่แล้วนะครับเกมนี้น่าจะเรียกความมั่นใจของตัวเองได้และน่าจะระเบิดฟอร์มการเล่นได้นะครับอยู่ที่รูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมนี้เลยว่าจะเน้นขนาดไหนนะครับถ้าลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูเร็วก็อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆครั้งว่าสกอร์ไหลแน่นอนนะครับและก็ไหลทุกครั้งเลยนะแต่ถ้าลิเวอร์พูลนั้นได้สกอร์ช้า นี่จะเป็นงานยากของลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับเพราะว่าบอลพรีเมียร์ลีกตอนเนี้ยมันเล่นกันหลายๆนัดติดๆกันมากเลยนะครับเดี๋ยวคาราบาวเดี๋ยวพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวแชมเปี้ยนลีกนักเตะนั้นมีสิทธิ์ล้าสูงมากๆและการพักไปเกมที่แล้วเหมือนเป็นการ refresh กลับมาใหม่อันนี้น่าสนใจเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเร่งเครื่องมากแค่ไหนนะครับหรือพยายามเล่นเนิบๆเอาไว้เพื่อรักษาแรงในการเล่นต่อซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจและจริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะเห็นหลายจังหวะนะครับที่ผมพูดว่าจะให้กองหลังเปิดมาใช่ไหมในเกมเนี่ยจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเล่นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลซึ่งผมเดาว่าเทรนต์นั้นเนี่ยน่าจะไม่ถูกจับมาเล่นเป็น invert fullback หมายความว่าปกติเทรนต์เนี่ยจะถูกจับมาเล่น invert fullback หลายๆครั้งใช่ไหมเกมนี้คิดว่าน่าจะถูกดันขึ้นไปในการเล่น wing back เพราะว่าต้องการไปโหลดไม่ให้คุณย่านะครับในตำแหน่งปีกซ้ายนั้นเนี่ยไม่กล้าที่จะเติมเกมขึ้นไปมากนะครับเพราะหากคุณเติมเกมไปมากแล้วก็แอดนูรินะครับที่เป็นแบ็กซ้ายนั้นก็จะถูกลุมกินโต๊ะในทันทีซึ่งผมมองว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเลือกเจาะตรงนี้นะครับแอนนูริไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีแต่นะครับด้วยการเล่นในตอนเนี้ยการเล่นนั้นเนี่ยการเจาะไปแบบนี้น่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับและลิเวอร์พูลนั้นช่วงหลังเทรนต์นั้นก็ไม่ได้ถูกจับเข้ามาเล่น invert fullback มากเหมือนเมื่อก่อนแล้วซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลด้วยนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยไอตอนที่บุกอ่ะมันบุกดีแหละแต่ถ้าทำประตูไม่ได้นะครับมันจะเกิดการโดนกันเกิดขึ้นและจะมีการจ่ายบอลเสียเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันอยู่ที่ว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็แรงกาเฟนแบกในตำแหน่งกองกลางในเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่านะครับน่าจะเล่นได้โดดเด่นเพราะว่าคู่กลางของวูฟในเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ค่อยดีนะมันไม่เทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วดีกว่าเยอะเลยปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และประเด็นเลยกาเฟนแบกนั้นเนี่ยน่าจะ stun น่าจะจับเอาอยู่เลยนะครับและก็คงจะให้นะครับการลำเลียงบอลนั้นผ่านไปได้อย่างง่ายดายจุดนี้น่าสนใจว่านะครับกาเฟนแบกนั้นจะสามารถเด่นได้หรือเปล่าหรือแม็กอลิสเตอร์เนี่ยผมมองว่าการจ่ายบอลทะแยงหรือจ่ายบอลยัดเร็วของเขานั้นจะมีประโยชน์มากๆในเกมนี้ก็คือจ่ายยัดเร็วๆเลยให้กับโจต้าโจต้านั้นก็อาจจะแปะให้โซวัสไลหรือแปะให้ดีอาร์ตในการเข้าทำนะครับซึ่งจุดนี้จะทำให้การเข้าทำของลิเวอร์พูลนั้นหลากหลายมากยิ่งขึ้นเราเทียบจากเกมที่แล้วนะครับที่เริ่มมีการวางแผนนะครับหรือมีการเล่นแบบนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับคิดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะสามารถเก็บ3แต้มได้หรือเปล่าซึ่งนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเลยละสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะมองข้ามเกมนี้ไปแล้วแต่ผมนั้นก็อยากให้ทุกคนโฟกัสนะเพราะว่านะครับไอทีมแบบนี้แหละมักจะทำแสบกับลิเวอร์พูลถึงแม้นะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นจะฟอร์มดีก็เถอะในตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ